3 คู่เต็มระบบกับโปรแกรมฟุตบอลประจำหน้าช่องค่ำคืนวันพุธครับก็ห่างหายกันไป 1 วันนะฮะสำหรับโปรแกรมฟุตบอลประจำหน้าช่องของเราครับวันนี้กลับมาพร้อมจัดหนักจัดเต็มให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามกันเหมือนเดิมครับแต่ก่อนอื่นครับก่อนไปเข้าบทวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กันครับก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมแล้วกันครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันครับและสนใจอยากไปรับบรรยากาศความสดชื่นพร้อมเติบโตไปพร้อมๆกันในครอบครัวคอบอลสายนักลงทุนกันเพิ่มเติมทางเข้าร่วมครอบครัวผมปักหมุดไว้ให้แล้วครับปัดขวาไปที่หน้าช่องครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายเขียนไว้อยู่ครับอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันกันสักนิดแล้วสะกิดกันเข้ามาได้เลยครับเพราะว่าหน้าช่องใต้รูปมีประตูทางเข้าครอบครัวปักหมุดไว้ให้แล้วครับส่วนสำหรับพี่ๆสมาชิกหน้าใหม่ครับที่เปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในวันนี้ทุกท่านครับรับไปเลยครับเสื้อบอลเกรดพรีเมียมเอาไปใส่เชียร์บอลกันเท่ๆครับพี่ๆสามารถเลือกทีมเลือกไซส์ได้ผมจัดให้กับพี่ๆสมาชิกใหม่คนละ2ตัวเฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับที่ครอบครัว VAR ครับพร้อมทั้งพี่ๆสายนักลงทุนทุกท่านครับไม่ต้องเป็นห่วงไปครับในเรื่องของความมั่นคงความปลอดภัยของสปอนเซอร์ของเราครับเพราะว่าครอบครัวของเราคือสปอนเซอร์หน้าตรงตัวยูนำหน้าที่มันยอดนิยมในไทยไม่ใช่หน้าเอเจนต์ครับเพราะฉะนั้นแล้วครับมาเจอกันได้ในวันนี้ที่ครอบครัวครับได้รับคู่มั่นใจพร้อมได้รับเสื้อบอลเอาไปใส่สวยๆคนละ2ตัวแถมยังได้ใช้สปอนเซอร์ที่มั่นคงและปลอดภัยทางเข้าร่วมครอบครัวครับปัดขวาหน้าช่องใต้รูปเจอกันได้ครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้เองครับกับ3คู่เต็มระบบของเราครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันด้วยคู่แรกวันนี้ครับอยู่กับโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนเวลา 2:30 ครับวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดอิทิฮัดสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มครับก็ฟุตบอลคู่นี้ถือว่าเป็นบอลแพ้ทางมากๆเลยนะครับสำหรับในพรีเมียร์ลีกครับเจอกันมาตลอด10 ครั้งหลังสุดแมนซิตี้สามารถเอาชนะฟูแล่มได้ทั้ง10 ครั้งครับโดยเฉพาะเกมในอิทิฮัดสเตเดียมที่แมนซิตี้ครับไม่เคยพานักลงทุนเจอกับฟูแล่มแล้วผิดหวังเลยนะครับรวมไปถึงครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นเองด้วยครับทางด้านของซิตี้ครับช่วงหลังมากลับกลายมาเป็นทีมที่แพ้ได้ยากอีกครั้งหนึ่งครับผลงานตลอด5เกมหลังสุดครับซิตี้ไม่แพ้ใครเลยครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดสามารถบุกไปเยือนลิเวอร์พูลครับแล้วเก็บชัยชนะมาได้ที่2-1ครับกับการทางฝั่งของฟูแล่มเองครับช่วงหลังมาปัญหาแทรกซ้อนเริ่มกลับมาแล้วเหมือนจะดีขึ้นแต่สุดท้ายก็ได้แค่เหมือนจริงๆครับผลงาน2เกมหลังสุดคือแพ้ทั้ง2เกมครับไม่ว่าจะเป็นเกมกับแมนยูหรือเอเวอร์ตันเองก็ตามครับแล้วถ้ามองภาพกว้างกว่านั้นผลงาน4เกมหลังสุดครับฟูแล่มต้องพบเจอกับความพ่ายแพ้ไปมากถึง3เกมด้วยกันมองแล้วครับว่าเป็นบอลที่ค่อนข้างแพ้ทางแล้วฟอร์มการเล่นความมั่นใจก็สวนทางกันพอสมควรเหมือนกันครับมองว่าวันนี้ซิตี้ในบ้านการันตี3แต้มแน่นอนครับมองหาตรงที่2เพื่อได้เฮเต็มๆ1ตรงหน้าชาครึ่งแถบครับแต่ถ้าตรงที่2มาหิ้วไปเลยเฮเต็มๆแบบนี้ครับคู่แรกวันนี้ วัดใจเชียร์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับส่วนต่อมานะครับที่คู่ที่2ครับอยู่กันกับโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมครับตอนเวลา 2:30 วันนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเปิดวิทาลิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของฟูลแฮมตันครับก็ถึงแม้ผลงานช่วงหลังมาครับคู่นี้จะดูย่ำแย่พอกันทั้งคู่ครับแต่ไปโฟกัสที่สถิติลึกๆแล้วครับนอตติงแฮมฟอเรสต์คือทีมที่ทำผลงานได้ดีเสมอถ้าได้เล่นในบ้านแล้วเจอกับทีมระดับใกล้เคียงกันรวมไปถึงเองนะครับทางด้านของวูฟนะครับช่วงหลังมาเนี่ยนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เหมือนวูฟจะดีขึ้นแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็แค่เหมือนครับกลับมาแพ้3เกมติดอีกเหมือนเดิมนะครับแล้วทางด้านของวูฟเองครับสถิติปีนี้เกมนอกบ้านห่วยแตกมากๆนะครับถือว่าเป็นทีมที่เก็บแต้มได้น้อยที่สุดแล้วกับการเล่นเกมเยือนของฤดูกาลนี้ครับแล้วก็ทางด้านของชอนไดเองครับเอกลักษณ์ของเขาเลยครับนั่นคือทำบอลหนีตกชั้นได้ดีเสมอแล้ววันนี้ครับเจอกับคู่แข่งโดยตรงนะครับในทีมหนีตกชั้นเหมือนกันแล้วฟอร์มการเล่นรวมไปถึงศักยภาพโดยรวมฤดูกาลนี้ Nottingham Forest ดูเหนือกว่าเยอะครับเชื่อว่าวันนี้เกมในบ้าน Forest น่าจะการันตี3แต้มครับคู่ที่2วันนี้วัดใจเชียร์ที่ Nottingham Forest ครับแล้วก็ปิดท้ายกันนะครับด้วยคู่ที่3ครับกับคู่ปิดท้ายพรีเมียร์ลีกค่ำคืนวันนี้ครับตอนเวลา 3:15 นาทีซันเดอร์แลนด์ครับเปิดสเตเดียมออฟไลท์ต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับก็ซันเดอร์แลนด์เองนะครับนี่คือทีมที่เก็บแต้มในบ้านนะครับได้มากเป็นเบอร์ต้นๆของลีกเลยนะครับรวมเฉพาะเกมในบ้านนะครับซันเดอร์แลนด์ไม่เคยพานักลงทุนผิดหวังเลยสักเกมเดียวครับฤดูกาลนี้ซันเดอร์แลนด์ในบ้านถือว่าเป็นของดีมากๆครับแล้วต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลที่วันนี้ครับในเรื่องสภาพความพร้อมค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยครับไม่มีทั้งทางด้านของเจอร์มี่ฟิมปงแล้วก็โดมินิกโซบอสไลที่ติดโทษแบนไปในเกมล่าสุดด้วยมองแล้วครับว่าลิเวอร์พูลที่สภาพทีมไม่พร้อมแบบนี้บุกมาเจอกับซันเดอร์แลนด์ครับแล้วต้องได้เปรียบถึง1ช่วงตัว1ตุงได้แค่เจ้าครับต้องตุงที่2เท่านั้นถึงจะเจียครับมองแล้วครับว่าวันนี้ซันเดอร์แลนด์ในบ้านโอกาสเสมอเปิดกว้างมากครับหรือถ้าแพ้ก็แพ้ไม่ขาดเต็มที่แค่ประตูเดียวครับสำหรับแมวดำเจ้าบ้านวันนี้ไม่เจ้าก็เจียครับคู่นี้มีแค่2มุมเท่านั้นครับคู่ที่3วันนี้วัดใจเชียร์ที่ซันเดอร์แลนด์ครับและนี่นะครับคือ3คู่เต็มระบบประจำหน้าช่องค่ำคืนวันพุธครับคู่แรกวันนี้วัดใจเชียร์ที่แมนซิตี้คู่ที่2ครับวัดใจเชียร์ที่นอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็คู่ที่3ครับวัดใจเชียร์ที่ซันเดอร์แลนด์ครับส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยากติดตามรับคู่มั่นใจกันเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องได้รับบรรยากาศสำหรับคอบอลสายนักลงทุนครับทางเข้าร่วมครอบครัวปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าครับ